สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้มาทับมาญากันแทงแล้วค่ะกับรายการเสียงขืน Podcast เฮาค่ะออนต่างสุดนั่นก็ขอหือพี่น้องตั้งหลายใส่กันปันแห้งโดยการแตกไลค์แตกแชร์แตกติดตามผ่องค่ะยาก็สำแดงความหันกันเข้ามาได้ค่ะ วันนี้ต่างรายการของเฮาก็จักได้นำเอาประวัติวัดพระธาตุแสงเมืองอันเป็นถาดเก่าแก่กับบ้านกับเมืองเจียงตุงเฮามาไข่ในพี่น้องตั้งหลายเขาค่ะ พระธาตุแสงเมืองนี้ได้แต่งสร้างจอมหอนหรือว่าติดซาอันก้ำจาตาบานเมืองเจียงตุงเฮานี่แหละหอนอันก้ำจาตาบานเมืองเจียงตุงเฮานั่นในธรรมกล่าวไว้ว่าปปาติสาอันว่าติดซาหอนวันออกก็เปลี่ยนปริวานเมืองก็ควรแต่งประตูเมืองและหอนตั้งเมืองแล อากาศนยติสาอันว่าหอนอากาในคือว่าหอนวันออกแจงไต ก็เปลี่ยนอายุเมือง ก็ควรแต่งประตูเมืองแลตักขีนายติสายะอันว่าติดสาหอนไตเมืองก็หากเป็นตีจ้าเมืองก็ควรแต่งประตูเมืองแลหรติติสาอันว่าหอนหรดีคือว่าหอนไตเจียงวันตอกก็เป็นสีเมืองก็ควรแต่งประตูเมืองและหอนตั้งเมืองแลปัจฉิมาปะติสาอันว่าติสาหอนวันตอกก็เป็นมูลเมืองกวนแต่งประตูเมืองแลดังนี้เป็นตอนแล ตีตั้งพระธาตุแสงเมืองนี้หากตั้งอยู่ปลายหอนไตเมืองซึ่งเป็นเตจ้าเมืองจึงได้เลิกเอาหอนเตจ้าลาผ้าเมืองนี่เสียแล้วจึงได้แต่งสร้างไว้ห้องว่าธาตุแสงเมืองแล ฐานะตีแต่ตั้งนั่นมีดอยสามลูกลูกหนึ่งมีหอนวันออกลูกหนึ่งมีหอนวันตอกลูกหนึ่งมีหอนเหนือจึงได้มาตั้งไว้ตีดอยสามลูกนั่นแหละปัทมาสัทธาตีได้มาแต่งสร้างนั่นภายในหมายมีสมเด็จอาชญาอาการาจาเหมารังสีเป็นพระทานกว่าสังฆาตังโมนหอนป้ายหนอกหมายมีพญารัตนเพรีสุธรรมาหรือว่าเจ้าสามตอนเป็นน้องพญาเกียวมาทู่มาแต่งสร้างมือปีสักขาดใดเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่โตเดินหาเปียงสิบหาคำนั่นแหละก็มือพมานหกร้อยปีป้อนมานั่นแหละสร้างถาดแล้วก็หล่อพุทธลูปตองผ้ายืนสูงว่าได้สี่ศอกองหนึ่งวายนามาสู่เวงเขมรัฐเมตตาเฮกังภัยอันตรายนานาต่างๆแก่บ้านเมืองแลลุนนั่นมาหลายร้อยปีเมืองถาดเสียงเมืองก็ได้หามไปเบามีผู้อยู่เฝ้าหักษาแล ถึงมาปีจุลศักราชใดปันสองร้อยเก้าสิบสามโตพระภิกขุใส่เขมาวังโสเป็นเก้าสถาตั้งหลายพร้อมกันมาแต่งสร้างแทงกำหนึ่งแลถึงมาปีจุลศักราชใดปันสามร้อยโตสมเด็จเจ้าฟ้าหลวงมาแต่งสร้างขึ้นแทงเป็นข้างตุติยาทนสองแลถึงมาปีจุลศักราชใดปันสามร้อยแปดโต อูสวยเอ บานอาสุกเป็นเก้าสีแล้วมาแต่งสร้างแทงเป็นข้างทนสามแลถึงมาปีจุลศักราชใดปันสามร้อยสี่สิบเจ็ดโต สลาปู้บานเจงขุมเป็นเก้าลูกซิกตะเปสีแล้วมาสร้างขึ้นแทงสร้างพระมหาวิหารพระอุปคุตตาเถนพระศิวลีหอเทวลาเกาเมืองลูกจ้างอยู่เฝ้าอารามถาดสองตูตลอดถึงเวลาเหลียวนี่แลโดยเหตุนี้ถาดเสียงเมืองนี่เปลี่ยนพระถาตีกั้มจาตาเมืองหักษาบานเมืองคือกัดจุ่มยันดีก็ตามหือราษฎรคอนเมืองอยู่ยันเปลี่ยนสุกก้าอ่องขายหมานก้าตันยันคืนจู้เหยิงจู้ฟาการแลประวัติพระธาตุแสงเมืองนี้ผู้ข้าก็ได้เอามาจากปับฉลองลองโรงเรียนของวัดอินเขาเมื่อปีปันสามร้อยห้าสิบห้าปุ่นนั่นคาแล เอาค่ะอันนี้ก็เป็นประวัติพระธาตุแสงเมืองอันเป็นพระธาตุเก่าแก่กับบ้านกับเมืองเฮาค่ะเนาะ เอาค่ะในที่สุดนี้ก็ขอให้พี่น้องทั้งหลายอย่าลืมแท็กไลค์แท็กแชร์แท็กติดตามปั่นแห้งใจผ่องค่ะยินดีขอบคุณค่ะ